กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผม วันนี้ผมก็มาตกปลาเอลนะครับผมปลาเอลเนาะก็เป็นจุดที่3นะครับผมเป็นจุดที่คนเขาไม่ให้ค่อยนิยมมาตกกันนะครับผมในจุดนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักบ้าง หรืออาจจะไม่เคยมาตกด้วยซ้ำนะครับผมเนาะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้มันมีนะครับผมเนาะตอนนี้ก็เป็นจุดที่3นะครับผมที่จะมาทดสอบการตกดูนะครับผมจะใช้เป็นเหยื่อ กุ้ง 134 เท่าเดิมนะครับผมเนาะก็เท่ากับคลิปอื่นๆเนาะผมจะลองมาตก ดูว่ามันจะได้สักกี่ตัวนะครับผมเนาะในบ่อนี้เนาะเป็นบ่อที่ไม่มีใครมาตกเลยแหละนะเป็นบ่อที่ถูกลืมนะครับผมเนาะ ก็ มาเริ่มตกกันเลยนะครับผมจะใช้เป็นกระต่ายเพื่อการเบิ้ลปลาเนาะเผื่อมันจะเบิ้ลให้เรานะครับผมโอเคผมจะนั่งตกสักประมาณจนเหยื่อหมดนะครับผมเนาะว่าเราจะได้สักกี่ตัวนะครับมาดูกันนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็เหลืออยู่เหยื่อ2อันสุดท้ายนะครับผมนะก็มาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่าเนาะก็ตกมาสักประมาณ50นาทีนะครับผม <laughs> โคตรนานเลย50นาทีนะครับผม โอเคเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับผมมาเราจะได้หรือเปล่านะครับผม ปิงก็300 300นะครับผม <laughs> มันก็เลยใช้เวลาในการตกนานสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันปิงเวลาปิงมันตกอ่ะมันก็ไม่เบ็ดมันก็ไม่กระตุกขึ้นนะครับผมเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ตกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้มาซะเยอะเลยนะครับผมนะก็เป็นปลาที่เราไม่ต้องการซะด้วยเนาะก็มาดูปลาเอลที่เราได้นะครับผมก็ได้ปูคิงแคปมา2ตัวเนาะก็ได้ส่วนมากก็ได้สาหร่ายนะ นี่ไงสาหร่าย27นะครับผมเนาะแล้วก็เป็นปลาเอล2ตัวนะครับผมแล้ว ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับผมก็ถือว่ายังได้อยู่นะก็มันคุ้มปะล่ะ2ตัว เดี๋ยวนี้มันเหลือตัวละ20 ทอง 25 ทองนะครับผมนะ ก็ผมว่า20มัน20 ทองแล้วนี่หว่าก็40 ทองไม่คุ้มนะครับผมไม่คุ้มเนาะ ก็จุดที่3นะครับผมจุดที่3ก็ได้ประมาณ2ตัวนะครับผมเนาะก็มันอาจจะขึ้นอยู่กับดวงของผมด้วยแหละนะผมอาจเป็นคนที่ตกปลาไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเคครับผมเนาะก็จุดที่3ก็มากันแล้วเนาะ ก็จุดที่3ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรง เกาะไม่ใช่เกาะดิมันอยู่ซ้ายมือนะผมเป็นคล้ายๆทะเลสาบนะทะเลสาบติดทะเลนะครับผมเนาะเป็นจุดที่คนเขาไม่รู้จักกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมาตกกันเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตกเรียบร้อยก็สรุปได้2ตัวนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถที่จะลองมาตกดูได้นะครับผมเนาะก็สามารถที่จะลองมาตกดูได้นะครับผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะใครมีกิจกรรมหรือว่าแจก TrueMoney Wallet หรือว่าแจกของต่างๆผมจะไปโพสในแฟนเพจนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย